สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 23 กันยายนนะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลมีลงเตะนะครับในฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับ เจอกับเซาธ์แฮมป์ตันครับเป็นรอบ 3 นะครับ เดี๋ยวจะมา preview ให้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมี 6 ผู้เล่นที่ควรจะได้ลงเจอในเกมนี้นะครับ รวมถึงเดี๋ยวมาอัปเดต ผลการประกาศรางวัลบัลลงดอร์กันดีกว่าว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมีใครที่มี list ติดใน รายชื่อ 30 คนไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับรบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ และเดือนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับแคปซูล ในสูตรกลางวันนะครับลดจาก 1,580 บาท เหลือ 1,290 บาทนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โอเค เข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ดีกว่า ก่อนจะ ไปสู่คาราบาวคัพนะครับ เดี๋ยวมา พูดถึงการประกาศรางวัลบัลลงดอร์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นในช่วงงานดึกนะครับ ลิเวอร์พูลมีใครไปร่วมงานนี้บ้างก็จะมีอาร์เน่อ สล็อตนะครับ มีอลิสัน เบเกอร์ แล้วก็ทีมงานของอาร์เน่อ สล็อตที่ผมเห็นนะ คนหนึ่งที่ไม่ได้ไปก็คือ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ได้เข้าร่วมงานนี้นะครับ ซึ่งผลการประกาศรางวัลก็เป็นไปตามที่ หลายคนคาดการณ์เลยครับว่าอุสมานเดมเบเล่ครับที่คว้ารางวัลนี้ไปครอบครองนะครับ ถามว่า นี่คือโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุด สำหรับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไหมในการที่จะคว้าบัลลงดอร์ใช่ครับด้วยผลงานของเขานะครับฤดูกาลที่ผ่านมาทำไป 34 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์ในทุกรายการ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของพรีเมียร์ลีก PFA FWA มันสะท้อนให้เห็นถึงผลงานที่ ดีเอามากๆของซาลาห์แล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้วยรางวัลนี้ก็มักจะตัดสิน ด้วยการที่ ใครคนหนึ่งไปคว้า แชมป์ UEFA Champions League ซึ่งอุสมานเดมเบเล่ก็สามารถทำได้ และผลงานส่วนตัวของเดมเบเล่เองก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยทำไป 35 ประตู 16 แอสซิสต์ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ แต่เพียงแค่ เสียดาย สำหรับซาร่านะครับที่ ไม่ได้ คว้ารางวัลนี้ได้สักที นี่คือการถูกเสนอชื่อเข้าชิงครั้งที่ 6 ของซาร่านะครับ แล้วก็เป็นอันดับที่ดีที่สุดเลยครับที่ เขาเนี่ยทำได้ ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าซาร่าได้ที่อะไหร ซาร่าได้ที่ 4 นะครับ ก่อนหน้านี้ในปี 2019 แล้วก็ 2022 เคยทำได้ที่ 5 ครับ สำหรับผลงานคนอื่น ลามินยามาลได้อันดับ2ครับวิตินยากองกลางของเปแอสเชได้อันดับ3ซาร่าอันดับ4ราฟินญาอันดับ5ครับ6อาคาฟฮาคิมีส่วน อีกคนหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ติดเข้ามาก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้อันดับที่22ครับเฟอร์จิฟานไดอันดับที่28แล้วก็ฟลอเรนเวียสครับ อันดับที่29นะครับอันนี้ก็คือการ ประกาศรางวัล บัลลงดอร์ประจำปีนี้นะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจเหรอดาวรุ่งยอดเยี่ยมอ่ะ ก็คือรามินยามาลครับ รามินยามาลก็คว้ารางวัลนี้ไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอัปเดตอื่นๆจะมีผู้รักษาประตูก็คือจารุจิตดอนารุมม่านะครับ ผู้เล่นหญิงยอดเยี่ยมก็คือวิกกี้โลเปสครับ แล้วก็ยาชินโทรฟี่ก็เป็นฮันนาแฮมตันนะครับอันนี้เป็นหมายถึงผู้รักษาประตูหญิงนะครับ แล้วก็อื่นๆก็จะมี สโมสรยอดเยี่ยมชายก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยอดเยี่ยมหญิงก็คืออาร์เซนอล แล้วก็แกรนด์มุลเลอร์โทรฟี่ผู้ทำประตูสูงสุดก็คือวิกเตอร์ยูเกเลสสมัยอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนครับแล้วก็เอวาปายอบาร์เซโลนา นะครับ โอเคนี่ก็คืออัปเดตเรื่องของบัลลงดอร์โอเคมาเข้าสู่เนื้อหาเต็มๆในคลิปนี้กันดีกว่านะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลมีลงเตะคาราบาวคัพรอบ3ครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเวลา 2:00 นนะครับถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กซ์นะครับ พูดถึงฝั่งเซาท์แฮมป์ตันก่อนดีกว่าคือเขาเริ่มฤดูกาลได้ดีนะครับแต่หลังจากนั้นมาโหฟอร์มแย่มากการคุมทีมเนี่ยนำโดยวิลสติลนะครับวิลสติลคนนี้เป็นโค้ชหนุ่ม วัย32ปีเท่านั้นนะครับ วิลสติลเขาไปคุมที่ลีกเอิงมา2ทีมก็คือแรงส์แล้วก็ลองส์ครับเขาเกิดในเบลเยียมนะครับและเติบโตในครอบครัวของ คนชาวอังกฤษ คือในบทบาทฐานะนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับ เป็นแค่คนที่เล่นเกม Football Manager แล้วก็ CM อ่ะก็คือ Championship Manager ก่อนจะมาผันตัว มารับหน้าที่โค้ชจริงๆก็คือตอนอายุ17ปีแล้วก็ศึกษางานด้านโค้ช ใน เปรสตันแล้วก็จากนั้นมาค่อยๆพัฒนาฝีไม้ลายมือมาด้วยโดยมาเริ่มกับทีมลีแอสนะครับในเบลเยียมเบียร์ช็อตแล้วก็มาแลงส์ก็มาลองส์ทีนี้พอจากลีกเอิงมาที่อังกฤษเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพภรรยาต้องเดินทางกลับอังกฤษทำให้ต้องแยกทางกับลองส์แล้วก็มาคุมเซาท์แฮมป์ตันนี่แหละครับ คือเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเปิดหัวฤดูกาลด้วยชัยชนะนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่สามารถจะเก็บชัยชนะได้เลยตลอด5นัดที่ผ่านมา ผลงานในคาราบาวคัพ2รอบเอาชนะนอร์ทแฮมป์ตันมาได้ 1-0 แล้วก็ชนะนอริชมาได้ 3-0 ครับ เกมล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ฮัลซิตี้ไป1-3 ซึ่งเกมวันนั้นเนี่ย สติลก็บอกว่าจริงๆแล้วเซาท์แฮมป์ตันเป็นฝ่ายคุมเกมได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ขาดเพียงแค่ของเรื่องความเฉียบคม ซึ่งมันแทบไม่น่าเชื่อเลยที่สกอร์มันเป็นแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้เลยครับนี่คือเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่เล่นดีนะครับครองบอลดีแต่สุดท้ายเนี่ยจบสกอร์ไม่เฉียบคมเองเนี่ยคือฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันมาพูดถึงลิเวอร์พูลครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับผู้เล่นคนไหนบ้างที่ควรจะได้ ลงเล่นในเกมนี้ซึ่งผมว่าคงจะเห็นเขาพวกนี้ได้ลงเล่นแน่นอน คนที่ผมเห็นคนแรกจอร์จี้มาบาราชวิลลี่ฤดูกาลนี้ยังไม่ลงเลยนะครับ มาบาราชวิลลี่เนี่ยเข้ามา ทดแทนในตำแหน่งของควีวินเคเลเฮอร์ที่ย้ายออกไปอยู่กับเบรนท์ฟอร์ด แต่ก็ต้องเป็นมือ2ต่อจากอลิสันเบเกอร์เนี่ยแหละครับนี่คือเวลาที่เหมาะสมแล้วครับที่จะ เห็น จอร์จี้มาบาราชวิลลี่ได้ประเดิมสนามในสีเสื้อลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับอลิสันจะได้พักเกมนี้ 100% ครับแล้วก็ โอกาสของดายด่านวัย 24 ปีเนี่ยก็จะ มีในเรื่องของบอลถ้วยอะไรซะมากกว่าทั้งคาราบาวคัพ FA คัพอะไรแบบนี้นะครับ คนต่อมาครับโจโกเมสครับคนนี้ก็ ตัวจริงยังไม่ลงเล่นนะครับแต่ลงสนามไปแล้ว 29 นาทีในเกมพรีเมียร์ลีก ก็ยังอยู่กับลิเวอร์พูลครับเป็นนักเตะที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานที่สุดในทีมชุดปัจจุบันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มสูงเลยครับที่ได้ออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับ รวมถึงอีกคนหนึ่งโจวานนี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งวัย18 ปีชาวอิตาเลียนเนี่ยคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็ก พรสวรรค์สูงของยุโรปที่ลิเวอร์พูลเนี่ยดึงมาได้นะครับและเกมนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้ลงเล่นเนี่ยมันมีมาก จริงๆนะครับ เคอร์ติสโจนส์ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสได้ลงสนามที่อยากเห็นเหมือนกันเฟเดริโกเคียซ่าครับแล้วก็รวมถึงลิโอเอ็นกูโมฮานะครับ ทีนี้มาดูความพร้อมกันดีกว่าครับความพร้อมเป็นไงบ้างอาร์เน่อ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์ หลังจบเกมเจอกับเอฟเวอร์ตันแล้วครับว่าจะมีนักเตะตัวหลัก 5 คนครับที่จะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับเขาบอกว่านักเตะพวกนี้เนี่ยลงเล่นกันมา 90 นาทีถึง 3 เกมแล้วครับก็มีได้แก่เฟอร์จิล ฟานไดค์ครับอิบราฮิมาโกนาเต้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ไรอันกราเฟนแบร์กแล้วก็โดมินิกโซบอสไล นักเตะพวกนี้ จะไม่ได้เห็นในวันอังคารนี้แน่นอนนะครับคือคำบอกของอาร์เน่อ สล็อตแล้วถามว่าพอไม่มีนักเตะพวกนี้ล่ะลิเวอร์พูลจะมีใครก้าวขึ้นมา นักเตะจากชุด U21 นะครับ ล็อบเพจซึ่งเป็นกุนซือของทีม U21 เนี่ยเขาก็บอกว่ามีลิสวิลเลียม เจเดนแดนส์ทอมมี่พิลลิงเคแรนมอริสันแล้วก็เคทกอร์ดอนรวมถึงเทรนิโอนี่เลยครับที่ ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครับนักเตะพวกนี้ไม่ได้ลงเล่นเกม ล่าสุดของทีม U21 นะครับซึ่งมันก็เป็นไปได้เลยที่นักเตะเนี่ยขุมกำลังของเด็กๆเหล่านี้เนี่ย จะได้มาเป็นหนึ่งในทางเลือกของ นัดที่เจอกับเซาธ์แฮมป์ตันนะครับริสวิลเลียมจริงๆไม่ได้เด็กนะครับก็อยู่กับลิเวอร์พูลมานานแล้วริสวิลเลียมเองก็ไม่สามารถที่จะย้ายไปทีมไหนแบบถาวรได้เลยครับ นี่แหละครับอย่างที่เรียนไปนักเตะพวกนี้ที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นนะครับซึ่ง ในรายของนิโยนี่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น ทีมชุดใหญ่แล้วกันเพราะว่าเขาถูกดันขึ้นมาพร้อมกับริโอเอ็นกุมูฮาแต่ เกมล่าสุดในทีมชุดใหญ่ของนิโอนี่เนี่ยก็คือเกม FA คัพที่แพ้ให้กับพรีมัตเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนเจเดนแดนส์เองลงตัวจริงเกมล่าสุดให้กับลิเวอร์พูลคือ แชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายในรอบลีกเฟสเลยครับปีที่แล้วที่เจอกับ PSV Eindhoven รวมถึงอีกหนึ่งคนสเตฟานไบเซติชอันนี้ต้องอัปเดตหน่อยเพราะว่า หลายคนชื่นชอบนะครับยังไม่พร้อมนะครับเนื่องจากอยู่ช่วงระหว่างการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับจะไม่ได้เห็นไบเซติช นี่คือ ความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับ คือต้องบอกว่าลิเวอร์พูล ปีนี้เนี่ยสามารถจัดทีมได้หลายชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดตัวสำรองหรือว่าตัวดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมา ทีนี้มาวิเคราะห์ 11 ตัวจริงในชุดที่จะเจอกับเซาธ์แฮมป์ตันคืนนี้ดีกว่า แอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับมีโอกาสได้ลงแทนมิลอสเซอร์เคสจะแบ่งเป็น2แผนนะครับเป็น2แบบ2แผนแล้วแหละว่า จะมีใครกันบ้างเดี๋ยวจะมีกราฟิกขึ้นมาให้ดู คู่เซนเตอร์ครับเมื่อ อีบูกับฟันไดจะไม่ได้ลงเล่นเกมนี้โอกาสก็จะเป็นของเจวานี่เลโอนี่แล้วก็โจโกเมสนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกของซีซั่น เคอร์ติสโจนส์ก็มีแนวโน้มที่จะได้ยืนตรงกลางเช่นเดียวกับวาตารุเอนโดแล้วก็เทรนิโอนี่นะครับอเล็กซานเดอร์อิซักซึ่งไม่มีชื่อเป็นตัวจริงในเกมเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับก็มีโอกาสได้ออกสตาร์ทเพื่อเรียกความฟิตเหมือนกันได้ของอีซักเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะได้ลงเล่นเพราะว่าเขาต้องมี match fitness ที่ได้ลงเจอกับเกมที่มันมีความเข้มข้นแล้วก็ได้ลงเล่นบ้างสัก60นาทีหรือว่าลากยาวไป75นาทีคือต้องเข้าใจว่าช่วงเวลานี้ คือช่วงเวลา pre-season ของอีซักจะแตกต่างจากคนอื่นคนอื่นเนี่ยโหเข้าซีซั่นเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้วแต่ อีซักยังอยู่ในช่วงของ pre-season ซึ่งถ้าฟังคำพูดจากอาร์เน่อ สล็อตตั้งแต่ช่วงที่กลับจากฟีฟ่าเดย์ อีซักอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ 2-3 ของ pre-season แต่เนี่ยผ่านมาสัปดาห์นึงแล้วแสดงว่าอีซักเข้าสู่ สัปดาห์ที่ 4 แล้วแน่นอนว่าสภาพความฟิตมันจำเป็นต้องจะดีขึ้นเรื่อยๆและทีมก็ต้องจำเป็นจะส่งอีซักให้มันลงเล่นมากกว่านี้นะครับคือจำนวนนาทีให้มากกว่านี้ ส่วนอีกหนึ่งคนที่จะได้ลงเล่นแน่นอนเลยนะครับก็คือลิโอเอ็นกูมาฮาครับที่จะได้ออกสตาร์ททางฝั่งซ้ายแทนโคดี้คักโปนะครับและอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาล่ะเฟเดริโกเคียซ่าคนนี้ถ้าไม่ได้ลงเล่นอีกน่าจะเป็นประเด็น 100% ครับเคียซ่าคงจะเป็น ตัวเต็งที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในฝั่งขวาเนี่ยนะครับส่วนกองหน้าล่ะอย่างที่เรียนไปก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ถ้าเผยโฉม11ตัวจริงที่คาดของเนี่ยชุดนี้นะครับก็ จะมีจอร์จี้มาบราชูลี่ครับแบ็คขวาเจเรมี่ฟริมปงคู่เซนเตอร์โจโกเมสกับโจนี่เลโอนี่ แบ็คซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันครับตรงกลางเนี่ยเป็นวาตารุเอนโดกับเทนิโอนี่เลยครับแล้วก็จะมีเคอร์ติสโจนส์รวมถึงเฟเดริโกเคียซ่าฝั่งขวาลิโอเอ็นโกมูฮาแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ ส่วนอีกแผนนึงล่ะ อันนี้เป็นทางเลือก แม้ว่าฟลอเรนเวียส จะไม่ได้อยู่ในชื่อคาดการณ์ที่จะเป็นออกสตาร์ทนะแต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เวียสจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้เพราะว่าอะไรเพราะเขาเนี่ยเป็นตัวสำรองในเกมเอเวอร์ตันครับไม่ได้เจอศึกอะไรที่มันหนักมาไม่ได้ลงเล่นเต็ม90นาที ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนะครับวาตารุเอนโดอาจจะถูกขยับไปเป็นเซนเตอร์แบ็กครับแล้วก็ ดัน ทางโจโกเมสไปยืนแบ็กขวา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มศักยภาพแนวรุกของลิเวอร์พูลได้อย่างมหาศาลครับเพราะความเร็วของฟริมปงทางกราบขวาเนี่ย น่าจะอันตรายได้มากกว่าเคียซ่าอันนี้คือกรณีที่ฟริมปงถูกดันไปเป็นปีกขวานะครับ อย่างไรก็ตามมันก็หมายความว่าเคียซ่าจะต้องนั่งสำรองไง เว้นแต่ว่าจะถูกดันขึ้นไปเป็นกองหน้าหมายเลข9แทนอิซัก 11 ตัวจริงของชุดนี้นะอันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็จะมีมาบาราชูลี่ผู้รักษาประตูโกเมสยืนแบ็คขวาเลโอนี่จับคู่กับเอนโดแบ็คซ้ายเป็นไอริโรเบอร์สันตรงกลางเทนิโอนี่กับเคอร์ติสโจนส์ปีกขวาเป็นฟริมปงตรงกลางหมายเลข10เป็นฟอเรนเวียสแล้วก็มีลีโอเอ็นคูฮาฝั่งซ้ายรวมถึงกองหน้าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซัก มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าเปรียบเทียบกัน2ทางเลือก2แผนนี้ แผนแรกเคียซ่ายืนขวาอีซักยืนเป็นตัวเป้า ไฮไลท์สำคัญก็คือเนี่ยเคียซ่าจะได้รับบทบาทสำคัญแทนโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในฝั่งขวาขณะที่อีซักก็ได้โอกาสเรียกความฟิตในตำแหน่งกองหน้าส่วนเอ็นกูฮาก็จะได้ยืนฝั่งซ้ายแบบเต็มตัวข้อดีของชุดแรกนะชุดแรกนี่นะหมายถึงชุดแรกที่ผมให้ไป โครงสร้างทีมชัดเจนครับเกมรุกริมเส้น2ฝั่ง ถือว่าลงตัวดาวรุ่งอย่างเลโอนี่เทนิโอนี่แล้วก็เอ็นกูโมฮาจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองครับส่วน ข้อกังวลแล้วกันจะไม่ใช่ข้อลบก็คือเกมรุกทางฝั่งขวาอาจจะขาด speed ที่มันดุดันนะครับเพราะว่าเคียซ่าไม่ใช่ปีกที่มีความเร็วแบบฟริมปง ส่วนแผน2ล่ะที่มีเวียสเป็นตัวจริงแล้วก็ฟริมปงเนี่ยยืนเป็นปีกขวา ไฮไลท์ก็คือเนี่ยเวียสได้ลงเป็นตัวปั้นเกมนะครับแล้วก็ขยับเอนโดไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก จำเป็นแล้วก็ทางโกเมสไปเป็นแบ็กขวาแล้วให้ฟริมปงขึ้นเป็นปีกข้อดีก็คือแน่นอนความเร็วจากฟริมปงจะสร้างความอันตรายแล้วก็มีพลังได้มากขึ้นเวียส จะได้เล่นคู่กับอีซักในแนวรุกแล้วก็เวียสจะได้เล่นคู่กับฟริมปงด้วยซึ่งก็เคยเล่นกันมาแล้วใน ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นส่วนข้อกังวลล่ะข้อกังวล เอนโดไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กอาชีพอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของเกมรับครับเคียซ่านี่แหละครับกังวลก็คือถูก drop เป็นตัวสำรองและจะมีประเด็นเกิดขึ้นตามมาถ้าหากเคียซ่าไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ บทสรุปถ้าเทียบ2แผนก็คือถ้ามองในมิติความสมดุลเนี่ยแผนหลักที่ให้เคียซ่าเป็นตัวจริงเนี่ยดูจะมั่นคงกว่าครับเพราะว่าไม่ต้องปรับโครงสร้างแนวรับอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าอยากเร่งเครื่องใส่ตั้งแต่ต้นเนี่ยแล้วก็เพิ่มอาวุธใหม่ในทางฝั่งขวาเนี่ยแผนทางเลือกที่ใช้เวียสกับฟริมปงก็มันมีเสน่ห์ไม่น้อยแต่อย่างที่บอกไปผมมองว่าแผนแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นเคียซ่ามากกว่านะครับในบทบาทเป็น ตัวจริงนะครับจริงๆเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยครับเซาธ์แฮมป์ตันเองก็มีประสบการณ์จากการเล่นพรีเมียร์ลีกครับเพียงแค่ ในฟอร์ม5นัดหลังพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใคร แล้วลิเวอร์พูลก็มีการปรับ ตัวผู้เล่นหลายราย ด้วยนะครับแต่ต้องดูว่า หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ เวลา 02:00 นนะครับ คืนนี้นะครับทาง Monomax ผมไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูสดครับ เพราะว่าต้องไปพากย์คู่ บาร์นสลีย์เจอกับไบรตันนะครับในเนี่ยรายการเดียวกันครับ แข่งเวลา 01:45 น.นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาใจช่วยแล้วกัน ส่วนผมเนี่ยจะรอดูOn Demand ก็คือชมย้อนหลัง ของ Monomax คือข้อดีของ Monomax ก็คือ ใครที่ไม่ได้ดูสดนะครับ สามารถกลับมาดูเทปย้อนหลังได้แบบเต็มเกมเลยนะครับ ก็อยู่ในแอปของพวกเขานะครับ แอปของ Monomax นะครับ ก็โอเค เนื้อหาในคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ แล้วก็ ฝากกันด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย แข่งดึกเหลือเกิน ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับสำหรับใครที่ต้องอดนอนแล้วตื่นเช้ามาต้องไปทำงานเนี่ย ถ้าอยากจะแบบไม่เพลีย ไม่รู้สึกว่าโหนอนน้อย ทาน Diip CBD ได้เลยนะครับ ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับตัวแคปซูลสูตรกลางวันนะครับ จาก 1,580 บาท เหลือ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผม hossalonso ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ หวังว่าลิเวอร์พูลจะกรุยทางสู่รอบต่อไปได้สำเร็จนะครับ สวัสดีครับ